หลังจากที่ได้มาเรียนภาคฤดูร้อน ผมรู้สึกสนุกกับการเล่นปิงปองมากครับ ในอนาคตผมอยากเป็นนักปิงปอง สอนท่าตีครับสนุกครับ
อยากลองดูว่าปิงปองมันยากหรือง่ายอะไรแบบนั้นค่ะ ก็สอนเหมือนแบบเลี้ยงเลี้ยงลูกแล้วก็สอนตีปิงปองให้คล่องอะไรแบบนั้นค่ะ มันก็รู้สึกมันก็จากที่เราแย่ลงกลายเป็นดีขึ้นค่ะเป็นครูสอนปิงปองแล้วก็สอนเด็กที่ไม่เป็นให้กลายเป็นได้ค่ะ
เพื่อที่จะฝึกทักษะครับ แล้วก็เพิ่มวินัยแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ ก็ได้ฝึกการรับบอลแล้วก็การเลี้ยงบอลแล้วมาเลี้ยงคล่องขึ้นครับ แล้วก็รับบอลส่งบอลแม่นยำแล้วก็รับดีขึ้นครับ มีความสุขครับ โค้ชก็ใจดีครับ เวลาทำผิดพลาดอะไรเขาก็สอนตลอดเลยครับ
แม่แนะนำให้หนูมาเรียนค่ะ สิ่งที่ประทับใจที่สุดของหนู หนูอยากจะพาพี่ไปพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่โรงเหล้า ศาลเจ้ากินผักชุด เจ้าบ่าวยะหยา
เพราะว่าผมชอบครับ แล้วก็ได้ฝึกป้องกันตัว แล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ ให้ เอ่อ ทำ ซอยขาครับ แล้วก็เตะ แล้วก็ชก แล้วก็อัปเปอร์คัตครับ สนุกครับ แต่พอเวลามาครั้งแรกก็ตื่นเต้นนะครับ ก็มีเอ่อท่าบล็อกครับ ท่าบล็อกคือ ท่าแบบนี้ครับ แบบนี้ พอเวลาเพื่อนเตะมาจะได้ไม่ เอ่อเจ็บตัว ห้ามไปต่อยคนอื่นครับ อันนี้เอ่อใช้สำหรับเอ่อกีฬาครับ
เพราะมันมีเทคนิคการคิดเลขเร็วค่ะ แล้วก็ คุณคุณพ่อกับคุณแม่อยากให้หนูมาเรียนจินตคณิตค่ะ เพื่อให้คิดเลขได้ค่ะ ตื่นเต้นและก็สนุกมากค่ะ คุณครูสอนนับมือ หนึ่งถึงเก้าสิบเก้าค่ะ ห้าสิบทำแบบนี้ค่ะห้าสิบ สี่สิบ สิบเก้า
เออผมอยากคิดเลขเร็วครับ แล้วก็
ผม แม่ผมแบบอยากให้ผมมาเรียนเพิ่มทักษะครับ
ผมอยากใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็คิดเลขเร็วจะได้เอาไปสอบครับ
เอาไว้ ใช้ความรู้ในห้องเรียนแล้วก็หาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ใช้เวลา
คือเขาให้จับคู่ถ้าเป็น ten buddy ก็คือเลขคู่กันอะ บวกกันได้สิบเขาเรียกว่า ten buddy ครับถ้าเป็น five buddy ก็คือบวกกันแล้วก็ได้ห้า
บวกลบครับ
คิดเลขเร็วค่ะ
ผมแบบมากเลยอะครับมันแบบคิดเลขเร็วได้เร็วขึ้น
มากอยู่ค่ะ ใช่
แล้วก็ รู้สึกว่ามัน สนุกด้วย
ผมรู้สึกสนุกครับแล้วก็จะได้เอาเลขพวกนี้ไปต่อยอดเพิ่ม เติม
รู้สึกแบบสนุกแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นเอาไปใช้ในการเรียนในห้องค่ะ
เพราะเราได้ออกกำลังกายครับดูแลสุขภาพครับได้นำไปพัฒนาต่อยอดให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนได้นำไปสอนเพื่อนต่ออยากให้มากันเยอะๆครับออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเองครับเวลาว่างก็มาได้ครับ